ยินดีต้อนรับทุกคนเข้าสู่คอนเทนต์ Butterfly สายใหม่ Critical หนึ่งร้อยเปอร์เซ็นต์ ตีเร็ว สองร้อยเปอร์เซ็นต์ และพิเศษใส่ไข่ สิบ ฟองสุดๆ วันนี้ผมมากับ skin evo ระดับ ห้า แบบ Pro Max Up ขั้นสุด ซึ่งการทำคลิปนี้เราต้องเผชิญกับความท้าทายที่หลากหลาย ไม่ว่าจะเป็นไฮโน offlane ที่ตายโคตรยาก ขนาดโดนโอเมนจับก็ยังย้อนเวลากลับไปได้สจวตที่มี skill สองกัน damage กายภาพทั้งหมดทำให้เราตีไม่เข้า หรือแม้แต่ลิงวัดหนังและนาตาย่าก็ชอบมาเวท buff ฟ้าอยู่ตลอดเวลา โดยสำหรับ rune ไอเทมพลังแฝงของ Butterfly Critical หนึ่งร้อยเปอร์เซ็นต์ จะพิเศษมากๆ เพราะว่าใช้ไอเทม Critical แค่ สอง ชิ้นเท่านั้น นั่นก็คือเคปซานติและกรงเล็บแมว เนื่องจาก skill สอง ของ Butterfly ให้อัตรา Critical สูงสุดถึง สี่สิบเปอร์เซ็นต์ อยู่แล้วนั่นเอง และสำหรับใครที่อยากได้หิน evo ฟรีนะครับผม ตอนนี้เขามีกิจกรรมแจกอยู่นะครับ เพียงแค่เข้าเล่นเกมวันเสาร์อาทิตย์นี้แล้วชนะในเกมนะครับผม ก็ไปดูกันดีกว่าว่าวันนี้ผมจะชนะไหมใครพร้อมที่จะไปลุยกันแล้วก็ฝากกดไลค์คลิปนี้หนึ่งครั้งแล้วไปกันเลยครับผม Richman Shop ร้านเติมเกมถูกไวผ่อนได้มีเงินคืน เติมได้ ยี่สิบสี่ ชั่วโมง เติมเกม RoV บนเว็บรับ Richman Coin ใช้เป็นส่วนลดได้สูงสุดถึง ยี่สิบห้าเปอร์เซ็นต์ พร้อมบริการผ่อนนานสูงสุด สิบ เดือน เติมเกมดังๆได้ทุกเกมเลย สามารถจ่ายได้หลายช่องทางด้วยนะ เติมได้ทั้งช่องทางบนเว็บไซต์ ไลน์ Facebook ไอ จี เติมเกมราคาถูกต้องที่ Richman Shop เท่านั้นเอาเลยครับ สวัสดีคุณผู้ชมชาวไทยเชื้อสายดาวอังคารทุกคนด้วยนะครับยินดีต้อนรับเข้าสู่ช่อง pjy Gamer นะครับผมและตอนนี้เราอยู่กับ Butterfly Evo Level ห้า กับคอนเทนต์สุดพิเศษ Critical หนึ่งร้อยเปอร์เซ็นต์ นั่นเองนะครับผม แต่ว่าจริงๆแล้ว Butterfly เนี่ยเขามีอัตรา Critical จาก skill สอง อยู่แล้ว สี่สิบเปอร์เซ็นต์ นะครับ เพราะฉะนั้นเซตไอเทมของ Butterfly เนี่ยไม่จำเป็นต้องใส่ Critical เยอะๆเลยครับ ใส่ไปแค่ สอง ชิ้นก็ครบ หนึ่งร้อยเปอร์เซ็นต์ พอดีเลยนะฮะ แถมเรายังได้ใช้ rune Rampage สิบ เม็ดอีกด้วยฮะ บอกเลยว่า Critical แรงมากๆอย่างแน่นอนครับผม เดี๋ยวเราหยิบ buff แดงแล้วก็ไปเดินเกมกันนะฮะ ช่วงต้นเกมเนี่ยผมก็ถ้าเป็นไปได้นะ ผมจะไปแวะเลนล่างก่อนเสมอนะครับ เผื่อมีอะไรช่วย offlane ได้เราก็จะช่วยนะครับ อย่างน้อยก็ช่วยตีนกนะฮะ อืม แต่ถ้ามีเรื่องแล้วก็มันจะเป็นอะไรที่สนุกมากเลยนะครับ โอ้โห เหมือนเขาจะแบบรู้ทันนะไฮโน่ โอ้โห เล่นไฮโน่ offlane ตาม meta ซะด้วยนะฮะ skill หนีเนี่ยเพียบเต็มไปหมดนะครับ แล้วก็ skill หนึ่งสามารถใช้ตอดทางด้านของโอเมนทีมเราได้นะครับ แล้วก็ถ้าเกิดว่าเรามา gank เนี่ยไฮโน่สามารถกด ulti ย้อนเวลากลับไปที่ป้อมได้นะครับ ก็เดี๋ยวมาดูกันนะครับว่าวันนี้เราจะ gank ไฮโน่สำเร็จหรือเปล่านะฮะ หรือว่าเขาจะพิ้วหนีได้ทุกรอบนะครับผม แต่ว่าเลนบนเนี่ยผมพูดตรงๆเลยว่าไม่อุ๊ย อืมร้ายกาจมากๆ ลิงวัดหนังมาขโมย buff blue ฉันไปแล้ว อ่า ดูท่าทางเกมนี้จะเป็นเกมตึงนะครับเนี่ยใครแบบสายตึงนี่น่าจะชอบนะครับผมสำหรับคลิปนี้ แล้วก็มีอีกหนึ่งความตึงนะครับ นั่นคือเลนบนเป็นสจวตนะครับ ซึ่ง skill สองเขาเนี่ยสามารถกัน damage กายภาพทั้งหมด ก็คือเราตีเขาไม่เข้าเลยนะครับ การล้วงสจวตเนี่ยสำหรับ Butterfly เป็นเรื่องที่ยากมากๆนะครับ เกมนี้ท้าทายสุดๆนะครับ ก็เดี๋ยวค่อยๆเล่นไปนะครับ เกมนี้ต้องมีความแบบใจเย็นนิดนึงต้องอ่านอะไรหลายๆอย่างเยอะมากๆนะครับ เฮ้ย แต่ว่าช็อตนี้ครับเพื่อนเสิร์ฟสวยจัดๆครับผมไม่น่ารอดนะครับ first blood มาจังหวะนี้เก็บตังค์ไปก่อนครับผมก็สำหรับ skin นี้นะฮะ Evo Level ห้าเนี่ยอืมต้องบอกเลยว่ามีความต่างกับเลเวลสามที่ผมทำคลิปไปก่อนหน้านี้นะฮะแบบว่าสายประหยัดนะครับ <laughs> อันนี้คือผมจัดเต็ม หนึ่งหมื่นสองพัน คูปองโดยประมาณเลยนะฮะ อันนี้เดี๋ยวเรามาลอง gank ไฮโน่ดูนะครับโอเมนรอไว้เอ้ยสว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 ยโดดแบบจวบจ้าบอ้าวหายไปไหนละ
ไม่ได้แดกกูหรอก
โอ้โหนี่คือแบบว่าเขาย้อนเวลาออกไปได้แม้กระทั่ง ulti โอเมนนะครับมีบางคนบอกว่าไฮโน่เนี่ย skill เหมือนมูลาดนะครับแต่มูลาดเนี่ยเวลาโดนโอเมนจับแล้วมันออกไม่ได้นะครับแต่ไฮโน่ ulti ย้อนเวลากลับไปได้เฉยครับผมอันนี้ก็เป็นข้อแตกต่างนิดนึงนะฮะก็ใครจะเล่นไฮโน่ครับผมก็ยังยืนยันคำเดิมว่าแนะนำเล่น offlane นะครับมันเก่งจริงๆนะครับผมป่ะไปฟาร์มกันต่อนะฮะอันนี้ผมก็ใส่ชุดสีแดงมานะครับซึ่งตอนแรกอ่ะผมคิดว่ามันจะเปลี่ยนแค่ชุดเฉยๆใช่ปะแต่ไม่ใช่ครับมันเปลี่ยนไปถึงแอนิเมชันล็อบบี้ครับคุณผู้ชมคือตอนกด rank หรือตอนได้ เอ็ม วี พี อ่ะแอนิเมชันล็อบบี้ของเราก็จะใส่ชุดสีแดงด้วยเออแบบอันนี้แบบทำผมเซอร์ไพรส์เหมือนกันนะ ฟาร์มไปครับผม ช่วงต้นเกมแบบนี้จริงๆเราต้องรีบหาทำนะแต่เกมเนี้ย <laughs> ผมพยายามแล้วนะทุกคนพยายามจะไป gank ไฮโน่พยายามไปแบบเลนนู้นเลนนี้นะแต่ว่า butterfly มันทำอะไรไม่ค่อยได้นะครับเราต้องรอจังหวะจริงๆนะครับเกมนี้มันจะแบบค่อนข้างตึงนิดหนึ่งนะครับผมแต่ว่าผมอยากลองไฮโน่อีกรอบอ่ะ <laughs> เฮ้ยลิงวัดหนังทำอะไรอ่ะสวัสดีครับเรียกผมว่าไอ้จ๊าบ หวานเจี๊ยบเอาไฮโน่มาลองหน่อยสิ อืมเฮ้ยพลิ้วพลิ้วอยู่พลิ้วอยู่มันจะตายกี่โมงวะเนี่ยเออเอ้ยครึ่งหลอดยังไง ตายยากดีจริงๆครับไฮโน่ offlane โอเคครับงั้นเราจะไม่ล้อเล่นกับระบบแล้วกันนะฮะไฮโน่ offlane นี่ตายยากจริงๆนะครับอาจต้องเป็นตัว burst อย่างพวกด้วงเป็นต้นนะครับผมน่าจะเอาไฮโน่ลงก่อนที่จะย้อนเวลาสำเร็จนะฮะแล้วก็อีกหนึ่งความแตกต่างที่สำคัญมากๆนะฮะ <laughs> ของ หมื่นสองพัน กับ สามพัน คือนี่ครับตอนออกจากบ่อน้ำเนี่ยเราจะขี่มังกรไฟบินแบบนี้แบบโอ้โห เพื่อนร่วมทีมคือแบบต้องหยุดยืนดูนะครับเพราะว่ามันเท่จริงๆนะฮะก็ไปฟาร์มกันต่อนะครับตอนนี้สี่นาทีแล้วเราเก็บมาได้สอง kill นะครับก็เรื่อยๆนะครับไม่เร่งเกมมากจนเกินไปนะตรงไหนเล่นได้เราก็เล่นนะครับเล่นไม่ได้เราก็อดทนรอจังหวะนะครับโดยเฉพาะการล้วงสจวตเนี่ยต้องรอให้เขาใช้ skill สองให้หมดก่อนเลยนะครับค่อยเข้าอาจจะต้องมีใครบางคนไปล่อให้ผมอะไรประมาณนั้นแล้วมวยโดนลิงทุบเข้าไปตรง buff blue ครับโอ้โหลิงนี่มันชอบเวท buff blue เราจริงๆอยู่ไหนละอยู่ไหนละ ผมว่าอยากได้ลิงก่อนอืมไปคุยกับรากมะม่วงนะเฮ้ยตรงนี้ผมต้องหลบ skill นาตายาดีๆครับต้องเดินเบ้ๆหน่อย <laughs> การล้วงนาตายาก็ต้องใช้ศิลปะนิดนึงนะครับจังหวะนี้โอ้โอ้ เจ็บว่ะ ช่วยด้วยเอือ ลุยกันต่อครับตอนนี้ผมโดนสจวตเล่นงานไปแล้วหนึ่งต่อศูนย์นะครับเดี๋ยวเราต้องมีการล้างบางล้างตาเอาคืนกันแน่นอนนะครับแต่ว่าเราเอาคืนเขายากอยู่ แต่ถ้าสจวตใช้ skill สองเมื่อไหร่แล้วก็รู้เรื่องกับเรื่องแตกแน่นอน จังหวะนี้มารอเล่นเลนบนกันดีกว่าครับ เผื่อว่าสจวตจะใช้ skill สอง ใช้ยัง ใช้ skill สองแล้วแบบนี้ ก็ต้องอ้าวอ้าว
เฟกเกอร์
หายไปไหนมา คิดถึงนะรู้เปล่าตาเอง แต่ตอนนี้เราปล่อยไปแล้วกันนะครับ ไม่น่าจะได้นะ ถ้ามีสองเอ่อสาม stack เนี่ยอาจจะพอมีลุ้นอยู่นะครับอืม อยากตีป้อมอ่ะ เฮ้ย เขาเลือดเต็มว่ะ <laughs> ไม่ค่อยเล่นตัวนี้อ่ะเลือดมันเต็มได้อย่างไรครับ ใครรู้คอมเมนต์หน่อย โอ้โห เลือดเต็มหมอ ไหนลองหน่อยดิ butterfly ก็สามารถละลายแทงได้เหมือนกันนะครับผมวงเล็บช่วงต้นเกมนะ แล้วก็ต้องคนเยอะกว่าด้วยนะครับ late game เป็นยาไปเออเออ ใจเย็นพี่ชาย ไหวนะลิงเนี่ยไหวนะ ตัวนี้ก็ไหวนะ ถ้าเราหลบ skill เขาดีๆนะครับนาตาย่าโอ้โห
เฟกเกอร์
เยอะเกิน <laughs> เอ้ยตึงๆอย่างนี้ชอบเลยนะฮะ มา ร่างกายมันรู้สึกกระชุ่มกระชวยนะครับ อยากจะเล่นให้มันดีๆตึงๆ เปิดโหมดสมาธิขั้นสุดยอด จากนี้ผมจะตั้งใจเล่นแบบคูณ สามร้อยเปอร์เซ็นต์ ก็มาดิวะ ลวงยากนักเหรอ ไฮโน่ นาตาย่า สจวต มา ก่อนอื่นขอไปเล่นตัวที่ง่ายที่สุดสำหรับเราก่อนนั่นคือลิงนะ <laughs> ตอนนี้เราแบบ เล่นลิงง่ายสุดแล้วไปไหนครับ นี่เจอเจอโลมมิ่งมาดักเปิด map นะครับ คือโคตรสวยนะฮะลิงฝั่งตรงข้ามต้องไปทำบุญแล้วนะ <laughs> ตรงนี้ครับโอ้โหเข้าลึกย้อนเวลา มันตุยยากจริงๆนะฮะสำหรับบุรุษคนนี้แฟนน้องโดเรียนะครับ เดี๋ยวเราไปฟาร์มต่อก็ได้ฟะ นี่จึ๊บ เฮ้ย
สวัสดีครับ
มาไหมอะ ลึกมากเลยเนี่ย <laughs> โอ้โห อ๋อเพื่อนเรากลับบ้านหมดแล้วครับเขาน่าจะกดดันเลนกลางเราได้นะครับแล้วก็เสียป้อมไปเป็นที่เรียบร้อยนะครับผมสำหรับทีมเรานะน่าจะเป็นไฮโน่นะครับซึ่ง skill เขาทำงานคล้ายๆมาหลอดนะครับถ้าโดนครั้งแรกแล้วยังโดนครั้งที่สองเนี่ยมันจะแบบเจ็บจัดน่าจะมีครึ่งหลอดอะไรประมาณนี้เลยนะครับ จังหวะนี้ลิงอยู่ขวาเฮ้ยผมว่าผมปิดกลางได้เนี่ย ถ้าดูจังหวะดีๆนะครับ ลัมเบอร์เปิด ผมหาซากอืมได้มาหนึ่งตัวแต่ว่า เราจะไม่เล่นกับสจวตที่เพิ่งกด skill สองแบบนี้นะต้องรอให้หลอดหมดก่อนนะครับหรือไม่ก็ใช้ skill สองกับคนอื่นไปนะครับอย่างเช่นกำลังไล่คิวฮาเตะอยู่เป็นต้นนะฮะตอนนี้เราก็ได้ดาบคลิมาแล้วหนึ่งชิ้นนะครับไอเทมชิ้นต่อไปเนี่ยจะเป็นกรงเล็บแมวนะครับอันนี้เดี๋ยวเราทิ้งมังกรแสงนะครับแล้วก็ไปเอามันม่วงนะครับเพราะว่าเข้านาทีที่เก้าแล้วนะครับมันม่วงจะดีกว่า มังกรแสงมากๆนะครับ เหมือนเขาพยายามจะ เฮ้ย เล่นเยอะเล่นเยอะ อืมเหมือนหน้าเหมือนเขี้ยวจริงๆเลยนะสจวตคนนี้ ขออนุญาตซุ่มพุ่มนะครับ รอมีไฟแล้วก็ไปช่วยเพื่อนนะครับอุ๊ย เหมือนลิงจะเล่นทางด้านของฮาเตะครับตะตุยแหละ
一阴一阳之谓道，紫气东来。
ตุยแหละโอ้โห เมื่อกี้แบบไม่แน่ใจว่าลิงโดดหาโอเมนหรือโอเมน skill ดึงลิงเข้ามานะครับผมแต่ว่าถ้าเป็นการโดดไปทุบแทงนี่คือแบบผมเข้าใจเลยนะ เพราะว่าผมเล่นลิงบ่อยนะครับ ถ้าเกิดว่ากดพลาดไปนิดนึงเนี่ยแบบกระโดดทุบแทงนี่คือชีวิตจบเห่เลยนะฮะใน team fight จังหวะนี้ดักนาตาย่าขาลงนะครับ อืม เขาจะมาป่าวะ จริงๆเราเดินไปตีป้อมนี่ป้อมแตกแล้วเนี่ย <laughs> นาตาย่ามาเร็วมาเร็วมาเร็ว แต่ก็ การโดดใส่นาตาย่าไม่ใช่เรื่องง่ายๆนะครับ เขามีแบบ skill โล่ skill stun โอ้โห น่าเล่นมากเลยอะแต่ไม่รู้จะแบบ เข้าไปแล้วจะกลายเป็นโยนหรือเปล่านาตาย่าเดินทางปลอดภัยครับ โอ้โห จบละ งั้นเราต้อง warp กลับบ้านครับคุณผู้ชม แม่เกมนี้นี่แบบว่า คิดอะไรไม่เป็นไม่เป็นไปตามความฝันซะทั้งหมดนะครับ อันนี้เราจะเก็บ stack ไว้นะครับ ไม่ยอมใช้ skill นะ เหตุผลที่ผมไม่ใช้ skill ฟาร์มเพราะว่าจะเลี้ยง stack สีส้มไว้นั่นเองนะครับ ฟาร์มกันต่อครับคุณผู้ชมอีกลิฟคอใกล้มาแล้ว นิดเดียวโอเค กรงเล็บแมวมาแล้วจ้า อันนี้อัตรา critical เราจะเป็น หนึ่งร้อยเปอร์เซ็นต์เรียบร้อยแล้วนะครับ วงเล็บต้องใช้ skill สอง สอง ครั้งนะครับผม เดี๋ยวถ้ามีโอกาสจะ test critical หนึ่งร้อยเปอร์เซ็นต์กับมังกรแสงกับ dark ให้นะครับ แต่ว่าตอนนี้ เพื่อนต้องการความช่วยเหลือครับ ผมรอปิดนะ รอนัวครับ รอจังหวะ ซึ่งการเล่น Butterfly เนี่ยก่อนเข้า fight แล้วก็ต้องใจเย็นอยู่แล้วนะครับ แต่เกมนี้ต้องใจเย็นคูณสองคูณสามเข้าไปนะฮะ ต้องดูแบบสจวตดีๆเลยอ่าสจวตเหมือนใช้ skill ปะ แต่ว่าก็ยังไม่น่าเข้าอยู่ดีนะครับ รอเพื่อน poke ไปก่อน เรามีมวย poke เก่งอยู่นะ แต่ว่าลิง โอเมนไปทันปะป้อมล่าง เรียบร้อยครับ ป้อมแตก เฮ้ย สจวต skill แล้วว่ะเพื่อน ต้องใส่แล้วป่ะ เฮ้ย หวานเจี๊ยบดีครับอย่างนี้ ฟินว่ะ <laughs> Butterfly critical รัวๆมันฟินอยู่นะทุกคนนะ แต่ว่าตอนนี้เรายังแรงไม่สุดนะครับผม ต้องได้เฟลิวทูธก่อน อ่าแต่ขอฟาร์มเพิ่มนะครับ เฮ้ย เดี๋ยวผมต้องไป test critical หนึ่งร้อยเปอร์เซ็นต์ให้คนดูดูนี่ว่าเนี่ยครับ skill สอง สองรอบนะ แล้วก็ตีครับผม นี่อัตรา critical หนึ่งร้อยเปอร์เซ็นต์แล้วก็ผมแถมความเร็วโจมตี สองร้อยเปอร์เซ็นต์ให้ด้วยนะฮะ จริงๆเราอยากได้แค่อัตรา critical แบบเท่ๆนะ แต่ว่าเกมเขาแถมให้เรา <laughs> ถือว่าเป็นของแถมนะครับ แต่ตอนนี้เราหาตังค์ทำเฟลิทูธก่อนนะครับ น่าจะคีประมาณ สามพัน กว่าได้เลยนะครับสำหรับ Butterfly นะ วงเล็บต้องทำ creep เลือดต่ำ ห้าสิบเปอร์เซ็นต์ด้วยนะครับ จะได้ active เฟลิทูธนะครับผม ตรงนี้ดักฮะ เผื่อว่าสจวตแบบใช้ skill สองหิวแล้วเดินผ่าน แต่ถ้าเขายังไม่ใช้ skill สอง อืม อย่าดีกว่า มันจะเป็นการโยนนะครับเนี่ยถ้าโดดไปเมื่อกี้นะฮะเอาละครับตอนนี้ God Slayer ใกล้จะเกิดแล้วนะครับผมรับหน้าที่ดูแลเลนบนสักหน่อยนะครับผมเพราะว่าการที่เราจะตี God Slayer ได้อย่างสบายใจเนี่ยเราต้องดันบนสูงๆและเราเจอกับลิงแต่เขาหายตัว พ่อน้องโอนิวรอดไปนะ อ่าโอเคฮะ เพื่อนเรารู้งานหรือเปล่าถ้ารู้งานต้องเปิด God Slayer แล้วนะครับตอนนี้แต่ว่าเหมือนจะ น่าจะยังเปิดไม่ได้เพราะว่าฝั่งตรงข้ามเขาวนเวียนใช่ไหมจังหวะนี้สจวตอ้าว ลัมเบอร์ <laughs> ไม่เอาไฮโดสิเพื่อน <laughs> มันตายยากนะเอาสจวตดีกว่านะ ไม่เป็นไรเอาใหม่ครับด้านขวามีลิงใจเย็นนะเฮ้ยคีบบนเข้าคีบบนเข้าเดี๋ยวผมขออนุญาตฉีกตัวไปกดดันเขาแป๊บนี่ เฮ้ยเพื่อนเราต้องอ้าว กำลังจะบอกให้เปิดก๊อต ยังไงดีวะกู โอเคนี่น่าจะได้ครับ อ่าฝั่งตรงข้ามตายสองตีก๊อตกันไหมเพื่อน ตีก๊อตกันเถอะนะอืม ถ้าเกิดว่าขึ้นบ้านต่อเนี่ยอาจจะได้นะห้าต่อสามแต่ผมว่ามันเสี่ยงไปหน่อยอะนาตาย่าเขาโอกาสเคลียร์ creep ได้สูงมากนะครับ เดี๋ยวเรามาใช้ skill สองเพิ่มอัตรา critical หนึ่งร้อยเปอร์เซ็นต์ และตี God Slayer อย่างรัวๆกันดีกว่านี่ได้ God Slayer มาแล้วครับผมแยกย้ายฟาร์มนิดนึงก็แล้วกันนะเพราะว่าเพื่อนเราค่อนข้างบาดเจ็บเลยนะครับอืม ผมชอบเอฟเฟกต์สีเขียวของ Butterfly Evo ห้า นะครับมันแบบ เท่ดีนะเขียวแบบมรกตมรกตนะครับยิ่งเข้าใน team fight นี่คือแบบโอ้โหแสบตาอยู่นะ <laughs> ศัตรูอาจจะแบบติด stun ชั่วขณะนะครับอ่าตอนนี้เหมือนเราคิดประมาณ สามพันเจ็ดร้อย แล้วนะครับคุณผู้ชม ตรงนี้เราหาลิงหาลิง ถ้าเจอนี่เราไหวนะแต่เราต้องได้เอ่อเปิด ulti ก่อนนะครับถ้าเกิดว่าเราโดนทุบก่อนก็อาจจะเดี้ยงได้แต่ถ้าเราได้เปิด ulti เนี่ยเราจะกัน damage การโจมตีธรรมดาของลิงได้นะครับผม ตรงกลางเหมือนจะมีเรื่องนะตรงนี้ยังไงครับลัมเบอร์เข้าไปเปิดใส่นาตยาผมโดดเลยกันแล้วกันครับผมแล้วเก็บมาหนึ่งตัวครับและข้างล่างเหมือนฮายาเตะจะโดน skill สองโจ๊กเกอร์ว่ะนี่เจอ punish ไป <laughs> พลัง punish น่ะมันทะลุ skill สองโจ๊กเกอร์น่ะรู้ไหม แล้วเหลือตัวสุดท้ายครับผม เฮ้ย quad kill หรอ mega ป่ะ อ้าว อู้โอเมน mega ของผมอ่ะ นายขโมยมันไป งอนแล้ว นี่สติกเกอร์เป็นร้องไห้ด้วยนะจังหวะนี้ โอเคครับผม Victory และก็เป็นอีกครั้ง ที่พวกเราปลอดภัยและถ้าเราชนะในช่วงนี้นะครับจะมีโอกาสได้รับหิน evo Butterfly ฟรีเลยนะครับผมเพียงแค่เราตั้งตี้เล่น อาร์ โอ วี แค่นั้นเองนี่ผมได้หินฟรีด้วยทุกคนแต่ว่าบางคนก็อาจจะสุ่มได้เกลือนะแล้วแต่ดวงกันอีกทีนะครับเพราะฉะนั้นก็อย่าลืมเข้าเกมมาเล่น อาร์ โอ วี ในช่วงวันหยุดยาวแบบนี้นะฮะเป็นยังไงกันบ้างครับสำหรับ Butterfly Critical หนึ่งร้อยเปอร์เซ็นต์ นะครับฟินกันหรือเปล่ากับการตีคิแบบรัวๆนะครับผมมองว่าถ้าเกิดว่าออกเคปซานติสักชิ้นหนึ่งในเซตปกติเนี่ยก็อาจจะทำให้ Butterfly เนี่ยเล่นสนุกขึ้นบ้างก็ได้นะครับผมอาจจะไม่จำเป็นต้องสองชิ้น ร้อยเปอร์เซ็นต์ เหมือนผมก็ได้นะก็สุดท้ายนี้ผมขอให้ทุกคนทานข้าวอย่างอร่อยแล้วก็มีความสุขในทุกๆวันนะฝากกด subscribe กดไลค์กดแชร์แล้วเดี๋ยวเราไปพบกันใหม่คลิปหน้าสวัสดีครับ